สวัสดีครับ วันนี้เรามีส่งมอบลูกค้า 1 คันนะครับ เป็นตัว J7 นะครับ เป็นตัว J7 ก็จะเป็นตัว Max ครับ ตัวนี้ตัวท็อปของเขานะครับ สีที่เห็นนะครับก็เป็นสีเทานะครับ นี่นะครับ ตัวประหยัดน้ำมันเลยครับ ตัว J7 ลูกค้า ส่วนมากจะค่อนข้างจะถูกใจครับ ดีไซน์เขาค่อนข้างจะสวยครับ ออกแนวรถยุโรป เป็นเซ็นเซอร์ตัดหมอกไฟนี้เป็นเมทริกนี่ก็เซ็นเซอร์ครับ มาดูตัวแม็กยางมาก ยางเขาจะเป็น 235/50 นะครับ เป็นขอบ 19 นะครับ แม็กก็เป็น two-tone นะครับ โทน ก็รอส่งมอบครับ เราจะไม่เปิดภายในดูครับ เพราะเดี๋ยวน่าจะช่วงประมาณ 9:09 น.ครับ ลูกค้าก็จะมารับแล้ว ครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ในส่วนของกลุ่ม ข้าราชการนะครับ เจ้าพนักงานรัฐวิสาหกิจ ก็ได้สิทธิ์ในส่วนของ ส่วนลดอัตราดอกเบี้ยอีก 20 สตางค์นะครับ 0.20% นะครับ จากดอกเบี้ยหน้าตารางนะครับ สำหรับกลุ่มอาชีพข้าราชการหรือ รัฐวิสาหกิจ หรือกลุ่มอาชีพพิเศษพวกแพทย์พวกนี้ครับ พวกแพทย์พวกหมอนะครับ ในส่วนของตัว J7 ก็จะมีค่า maintenance นะครับ ฟรีค่าแรง 2 ปีให้นะครับ ตัวนี้ วิ่งได้ 1,300 กิโลเมตรนะครับ น้ำมันบวกไฟ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงท่านใดสนใจก็ทักสอบถาม หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน ใต้คลิปหรือในเพจนะครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้านะครับ สำหรับท่านใดสนใจในส่วนของตัว C5 นะครับ หรือว่าตัว J6 นะครับ ยกเว้น J7 ตัวเดียวนะครับ ที่จอง 1 บาทแล้วได้ส่วนลดเพิ่มเติม 5,000 บาทนะครับ อันนี้ก็มีสิทธิพิเศษสำหรับตัว J6 กับ C5 นะครับ จอง 1 บาทรับส่วนลดเพิ่ม 5,000 บาทนะครับ ก็ ภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็คือแคมเปญนี้ ลูกค้าจะได้รับ จนถึง สิ้นเดือนมิถุนายนนี้แล้วก็แต่ต้องรับรถภายในวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ ถึงจะได้ส่วนลดเพิ่ม 5,000 บาทนะครับ 5,000 ก็เอาไปเป็นเงินดาวน์ ไปลดตัวรถได้นะครับ หรือว่าจะทำให้เซลล์หรือพวกเราเนี่ยทำรายละเอียดให้ เป็นในส่วนของ ค่ามัดจำป้ายแดงอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ลูกค้าก็ได้คืนอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีในส่วนของพวก แคมเปญพิเศษออกรถ 8,888 บาทก็ได้ทุกอาชีพนะครับ พนักงานบริษัทข้าราชการ ได้หมดครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเจ้าของกิจการก็ ดูเงินหมุนเวียนนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ 8,888 บาทเนี่ยจะเป็นแคมเปญที่ดาวต่ำกว่า 5% นะครับ ใช้เงินออกรถน้อยนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะนำในส่วนของเงิน ส่วนลด 5,000 บาทเนี่ยเอามาซับดาวได้ อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อแนะนำนะครับ ส่วน J7 ก็อย่างที่บอกครับ ไม่มีแคมเปญนี้ให้นะครับ ก็จอง 5,000 นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยหน้าตารางนะครับ ถ้าเป็นข้าราชการหรือว่า กลุ่มเจ้าพนักงานรัฐวิสาหกิจก็มีส่วนลดเพิ่มเติมให้ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยลดไปอีก 20 ตังค์นะครับยังไงลูกค้าสนใจก็ทักสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ